อง
ขาวลายทอง
ใช่
เงินลายทอง
ขาวลายทอง
เงินสีเงินลูกสีเงิน สีเงิน
มันไม่รู้จักสีเงิน
สีเงินก็จะคล้ายๆขาวแหละลูกแต่เขาจะออกเป็นบอลๆนะเงินเงินนะลูก
น้ำ องค์อนันตาสีอะไร
โอมันนันตสีทอง
มีกี่เสียน
เก้าเสียน
มีเก้าเสียนองค์มุจลินมีกี่เสียน
เจ็ดเสียน
องค์มุจลินสีอะไร
สีทอง
สีชมพูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไม
ไม่มี
มีองค์มุจลิน
ไม่มี
องค์มุจลินแปลงกายสีชมพู
ไม่มี
แล้วองค์มุจลินสีดำมีไหม
ไม่มีนะ
สีดำคีบทอง
ใช่
ใช่ไหม
มี
แต่มีเจ็ดเสียน
เสียน
ถ้าเสียนเดียวอ่ะองค์อะไร เร็วเร็ว
ไม่รู้
เอา อืม
ไม่รู้จริงๆอ่ะไม่รู้เลย
จริงอ่ะ ทำไมไม่รู้อ่ะ
เสียนเดียวไม่รู้
เร็วมาคุยกับหลวงพ่อก่อน
รู้จักแต่เจ็ดเสียน
เจ็ดเสียน
ใช่
พญานาคน่ะเป็นกายทิพย์ท่านจะแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ลูก
งูมันเกิน
หืม
งูมัน
ท่านจะแปลงร่างเป็นเสียนเดียวก็ได้ เป็นเก้าเสียนก็ได้เป็นร้อยเสียนก็ได้
ไม่ได้
ทำไมทำไม อธิบายสิ
มันเกิน
มันเกินยังไง
เสียงมันเกิน
เสียงมันเกินไม่เกี่ยว
เกี่ยวเว้ย
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
ไม่ไปบอกนะ
ฮะ
ไม่ไปบอกเลย
ทำไมอ่ะ
เอ้าไม่รู้เลย แล้วดาวน่ะเป็นพญานาคอะไร
เกล็ดแก้ว
เกศแก้วตระกูลอะไร
ฮะ
ตระกูลของใคร
ตระกูลขององค์วิรูปักษ์
ท้าววิรูปักษ์ท้าววิรูปักษ์เป็นใคร
ท้าววิรูปักษ์
เกี่ยวดองอะไรกับ พญาอนันตนาคราช
สี
สี
อือไม่รู้
ไม่รู้เหรอ
หลวงพ่อรู้ไหมล่ะ
ไม่รู้ไม่บอก
ฮ่า แสดงว่าโกหกว่าไม่รู้จริง
เอาไม่รู้ไงก็ไม่รู้ก็ถามดาบเลยเผื่อดาบรู้ไง ฮะ ไม่รู้
ฝนตก
หกสิบหกกรกฎาคมใช่ไหมอาจารย์
สิบหกกรกฎาคม
เดี๋ยวได้เข้าภา